สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องสาระดีบายบิวตี้ซึ่งวันนี้ทางช่องมีสูตรเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เราเอาสูตรดีท็อกลดพุงลดเอวหนามาฝากค่ะ ด้วยขั้นตอนง่ายๆค่ะ เพียงคุณมีแค่โซดา และนมเปรี้ยว 0% สูตรไม่มีน้ำตาล คุณก็จะสามารถลดเอวลดพุงได้แบบถาวรค่ะ เรามาทำขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่เราก็ได้ นมเปรี้ยวจะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่เป็นสูตร ไขมัน 0% และก็น้ำตาล 0% ค่ะ แล้วก็น้ำโซดา น้ำโซดาควรแช่เย็นไว้จะได้ดื่มง่ายค่ะ แล้วก็ใส่โซดาไปประมาณนิดนึงพอค่ะ น้ำโซดาก็จะซ่าค่ะ แล้วก็แนะนำใครที่เป็นกรดไหลย้อนและเป็นโรคกระเพาะไม่ควรทำค่ะ ไม่ควรดื่มค่ะ เพราะว่าจะไป
เราก็ใส่โซดาไปนิดนึง
โซดาเขาเป็นกรดค่ะ ก็จะไปเพิ่มกรดในลำไส้
จะซ่าๆ
ทำให้แสบร้อนในทรวงอก
ต้อง นี้ก็ใส่นม
สำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ควรดื่มค่ะ
เปรี้ยว
เราก็ใส่นมเปรี้ยวไปหมดเลยค่ะ ถ้าทานเยอะก็ใส่หมดค่ะ ถ้าทานน้อยก็ ใส่ครึ่งกล่องพอค่ะ
ใส่หมดเลยค่ะ
ควรทำทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีค่ะ พุงที่หนาเอวที่หนาก็จะหายไปด้วยสูตรดีท็อกล้างลำไส้
ก็จะได้ประมาณนี้เราก็คนให้เข้ากันเลย
ลดพุงด้วย น้ำโซดาและนมเปรี้ยวสูตร ไขมัน 0% สูตรไม่มีน้ำตาลค่ะ คุณก็จะได้ เอวที่คอดกิ่ว พุงที่หนาก็จะหายไปด้วยสูตรนี้ค่ะ
สูตร ลดพุงสูตรดีท็อกลดพุงลดเอวหนา
ลองทำทานดูนะคะ เป็นสูตร ง่ายๆค่ะ ขั้นตอน
ด้วย
ก็ทำง่ายๆเองค่ะ
น้ำโซดา และนมเปรี้ยว ไม่มีน้ำตาล
ที่สำคัญ
สูตรไขมัน 0%
ควรทำทานอย่างต่อเนื่องจะได้ผลที่ดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ